ใครๆก็รักพีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ พดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึงสู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมภาสกรเสงล้ำนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับทางไปเขาคิชกูฏนั่นเองครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมอยู่กับท่านเจ้าของร้านครับร้านใหม่เคมีพันธ์นะฮะ
ใหม่เคมีภัณฑ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ใหม่ครับ
สวัสดีครับ
นะสวัสดีครับท่านผู้บริหารร้านเลยนะครับพี่ใหม่ครับตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรยังไงบ้างครับพี่ใหม่
ครับ ครับ คืออันนี้คือจุดใหญ่ก็คืออำเภอเขาคิชกูฏ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าจุดย่อยที่รู้จักกันในระดับประเทศคือวัดกระทิงเนี่ย
อือ วัดกระทิง
เรา
อ๋อที่เห็นอยู่หลังคานะฮะที่เห็นหลังคานี้ใช่ไหมครับ
มองเห็น หลังคาโบสถ์เนี่ยนะครับ เนี่ยประมาณไม่ถึงกิโล
อืม ไม่ถึงกิโลนะครับก็เห็นหลังคาโบสถ์นี่เลย
อ่าใช่เนี่ยถนนเส้นหลักเลยครับ
นี่ถนนเมนหลักจากอำเภอเมือง
ใช่ไม่หลักเลยครับใช่ครับ
จากอำเภอเมืองมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็บนเขาที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นหลังโบสถ์นั่นก็คือ
เอ่อ
ทางไป
ทางไปเขาคิชกูฏเนี่ยครับ
เขาคิชกูฏใช่ไหมฮะอ่าที่
ใช่ครับใช่ก็เขาเขาที่เราเห็นนี่แหละครับ
จากนี้ไปกี่กิโลฮะเนี่ยพี่ใหม่ครับ
คือมันจะเป็นสองสองขั้นตอนคือถ้าจะจากตรงนี้ไปถึงจุดจอดรถก็ประมาณสองกิโล
อืม จุดจอดรถ อืม
แล้วจากจากจุดจอดรถขึ้นไปบนเขาว่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันกี่กิโลเพราะมันต้องนั่งนั่งนั่งรถขึ้นไปโอ้ขึ้นขึ้นเคยขึ้นแต่ไม่รู้กี่กิโลไง
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับพี่ใหม่ก็ยังไม่ได้เคยไป พี่ใหม่เคยไป บ่อย เหรอ อ๋อไม่ได้นับนะไม่ได้นับนะครับโอเคนะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเรา
ข้อมูลไม่รู้ <laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็คือปุ๋ยพีดี
ปุ๋ยปุ๋ยพีดี
ฮะ
คือ มีตั้งแต่ตัวมีทุกสูตรอะ
มีทุกส่วนเลย
มีทุกสูตรที่พีดีพีดีทำอะแล้วก็
นะฮะ ที่พีทำอ่ะ
มันเหมาะกับ เขตไม้ผลของที่เนี่ยครับเราก็ซื้อมาทุกสูตรแหละ
อ๋อนะฮะ ทุกสูตรเลยนะฮะที่นี่บอกตรงๆนะฮะท่านผู้ชมครับร้านพี่ใหม่เนี่ยจะมีทุกสูตรเลยของปุ๋ยพีดี
ครับ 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 ใช่
นะฮะถ้ายังไม่มีพี่ใหม่บอกมาถามเลยนะฮะรับรองมีแน่นอนนะครับเพราะนั้นเป็นทั้งโอ้รองพื้นเอ่ยดึงดอกเอ่ยเนาะทำใบอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะฮะระยะขยายผล
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ครบครับ ทุก ทุกช่วงจังหวะของต้นไม้ไม้ผล
นะ ทุกช่วงจังหวะของต้นไม้ไม้ผลนะฮะไม้ผลก็ร้านใหม่เคมีพันธุ์
ครับ ครับ
ชื่อตรงๆของพี่ใหม่เลยกี่ปีแล้วเนี่ยพี่ใหม่
ครับหมายเคมีภัณฑ์ สี่สองอะครับ
ปีสี่สอง
ครับ
โอ้นานแล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละก็นี่คือท่านเจ้าของร้านของเราผู้บริหารของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าเปิดยังไงฮะ
ครับ ครับ
ปิดวันอาทิตย์วันเดียวเลยไหมหรือว่ายังไง่บ้างครับ
เอ อปิด ปิดวันอาทิตย์วันเดียววันนักขัตฤกษ์ไม่หยุด
ไม่หยุดเลยเปิดหกโมงเช้าถึง
หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ ใช่หกโมงครึ่งถึงห้าโมง
หกโมงเย็นไหม ห้าโมงอ๋อหกโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นอืม
ครับ ถ้า ถ้าเรื่องปุ๋ยนี่เรามีบริการส่งส่งฟรีนะ
อ๋อเหรอฮะ
ส่งฟรี
มีส่งฟรีด้วย
ใช่ใช่ส่งฟรีในใน
นะครับ เขตถึงไหนอะส่งฟรีเนี่ยพี่ใหม่
ก็ในพื้นที่เนี่ย
ในพื้นที่ในคิชกูฏเนี่ยนะฮะหรือในจันเนี่ย
ในพื้นที่เนี่ยใช่ครับคือ ใช่ครับ
ถึงไหนก็แล้วแต่แต่ก็มาบอก
ใช่ นู่นเคยไปส่งไกลสุดนู่นถึงอำเภอขลุงก็มี
อืม โอ้
ปุ๋ยใส่ยางพารา
อ๋อ ครับ
ครับ
ไปอำเภอขลุงนู่นเลย
ใช่
นอกจากที่ปุ๋ยพีดีแล้วก็ยังมีปัจจัยผลิตทางการเกษตรอื่นๆอีกมากมาย
ก็ ก็มีมีมีอ่ามี
ยาฆ่าหญ้าฮอร์โมนบำรุงต้นบำรุงใบอะไรก็ว่าไป
ก็มี มีทุกทุกทุก segment ของเกี่ยวกับการผลิตเนี่ย
ทุก segment ของเกี่ยวกับการผลิตเลยอืมนะฮะเอาละครบถ้วนเลยท่านผู้ชมครับนี่ก็เรียกว่าท่านผู้บริหารของร้านนะครับใหม่เคมีภัณฑ์ของเรา
ครับใช่ ครับ
เอาละวันนี้มีเคสให้เราดูด้วย
ครับ ครับ
นะฮะก็เรียกว่าเดี๋ยวพี่ใหม่ของเราจะพาเราไปชมเคสส่วนจะเป็นเคสผลไม้เคสผลไม้อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตามไปในช่วงหน้ากันแล้วกันท่านผู้ชมครับ
ครับ ใช่ เป็นเป็นแปลงคุณภาพของของอำเภอนี้แหละอ่าครับ
คุณภาพ สุดยอดครับวันนี้ขอบคุณพี่ใหม่ก่อนครับเดี๋ยวไปด้วยกันนะขอบคุณในนามร้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่ใหม่พาผมไปนะฮะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจของรายการกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าตามผมไปที่แปลงเลยครับ
ครับ ครับผมครับ ครับได้ ครับผม
ปุ๋ยพีดีใช้กับหอมจีนเยี่ยมจริงๆค่ะ
ใส่กระโหลของยายดีให้น้องเอ้ย
ปุ๋ยพีดีใส่ปาล์มน้ำมันสุดยอดจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดี ปุ๋ยดีราคาถูกค่ะ ใช้ลองเบิ่งเด้อ
ปุ๋ยพีดีใช้กับบักพริกงามอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีที่หนึ่งในใจค่ะ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีอีหลีครับ
รากคือส่วนสำคัญของต้นพืชหากรากมีปัญหาเช่นรากสั้นรากดำรากฝอยไม่เยอะส่งผลให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโตแคละแกร็นมินเดย์สร้างรากฝอยมินเดย์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพรากฝอยมินเดย์ช่วยรากฝอยแข็งแรงมินเดย์ทำให้พืชกินปุ๋ยได้ดีผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเดินทางมาพร้อมกับพี่ใหม่นะฮะลงแปลงอีกแล้วแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าหลายพันต้นเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่าแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ใช้ product ของเรานั่นก็คือปุ๋ยเคมีตราพีดีนั่นเองท่านผู้ชมครับเถ้าแก่ใหญ่นะฮะอยู่ข้างๆผมแล้วพร้อมกับพี่ใหม่ด้วยนะครับท่านเจ้าของร้านนะครับครับเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยนะฮะเจ้าของแปลงแปลงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับ
สวัสดีครับท่านเถ้าแก่ครับพี่ใหม่ครับมาอีกครั้งหนึ่งแปลงแปลงนี้นะครับ
ครับ ใช่ คือพามา
ฮะ
ชมสวนอันนี้คือก้ำกึ่งคือรุ่นเก่าก็มี
ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยคือเปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยเห็นไหมต้นหลังๆเนี่ยกำลังโต
เปิดเปิดใหม่ ครับ เห็นเถ้าแก่ว่าซื้อใหม่ด้วย
อ่า อ่าครับก็ซื้อเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ
โอ้โห ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆเลย
อืมใช่ครับ
นะครับอ่านะฮะอีกแปลงหนึ่งเถ้าแก่ครับ
ครับ ครับ
แนะนำตัวให้ผมนิดหนึ่งครับท่านเถ้าแก่ครับ
ผมชื่อสหัสเจริญกิจครับ
สหเจริญกิจ
ใช่
ครับครับครับ
นะครับผม
พี่สหัส
พี่สหัสนะ
ครับ ครับครับ
คือ
พี่สหัสเลยนะฮะ
คือพี่เขา
ครับ
อืม
คือหลักๆคือเขารับราชการ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
แต่ว่าคืออันเนี้ยคือเขาเสริม
ก็เลยออกแล้ว
อ๋อ
เป็นเป็นงานเสริมแต่ว่าเขาก็ทำมานานละ
อ๋
ครับ
อ่า
อโอ้ไม่น่าแหละครับท่านผู้ชมครับดูการแต่งกายก่อนนะว่าโอเคเจ้าของสวนทำไมเป็นอย่างนี้นะท่านรับราชการอยู่
อ่า ครับ
นะครับผม
ครับครับ
ครับ
ก็โอเคจะเป็นเป็นนี่เป็นรายได้เสริมเหรอครับเนี่ย
เป็นรายได้เสริม
โอ้โหเป็นพันต้นเลยนะนะท่านท่านเฒ่าแก่ครับนะก็เรียกว่ามีเห็นบอกเมื่อกี้ที่พี่ใหม่บอกว่า
ครับ ครับ
ครับ
แปลงนี้จะมีทั้งทั้งเก่าแล้วก็ใหม่
อ่า
ครับ
อือ
ครับ
ครับครับ
หือ บนพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับเนี่ย
แปลงนี้ก็เกือบเกือบสี่สิบไร่มาครับ
เกือบสี่สิบไร่นะครับโดยประมาณมีทั้งการปลูกเก่าแล้วก็ปลูกใหม่
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเกิดปลูกเก่าน่าจะเห็นต้นนี้นะ
ครับ
อ่า
พี่ใหม่ครับ
ใช่แล้วต้นครับ
ใช่
ต้นนี้โดยอายุอานามเขาประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ยี่สิบขึ้นเลยเนาะ
ครับ
นะฮะเฉียดเฉียดสามสิบโดยประมาณแต่ก็ยี่สิบขึ้นแล้วล่ะนะขั้นต่ำ
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
นะฮะก็แปลงนี้ก็ถือว่าติดดอกออกผลมาโดยตลอดเลย
ได้ครับ
อืมนะครับผมจะสังเกตได้อย่างหนึ่งครับพี่ใหม่ครับนะก็คือถ้าแปลงเก่าๆท่านผู้ชมสังเกตดูไหมฮะที่เราออกแปลงทุเรียนกันมาตลอดเนี่ยนะฮะ
ใช่
พื้นที่เก่าก็จะเป็นการปลูกแบบนี้
ใช่ก็เป็นคือปลูกแบบเรียบไปเลย
แบบเรียบไปเลย
ใช่คือก็ขุดหลุมปลูกไป
อืม
อืม
เป็นแถวอย่างเดียว
เป็นแถวอย่างเดียวเลยเห็นเป็นร่องเลย
ครับใช่ ใช่
ครับ
คือมาเกิดการเปลี่ยนแปลงที่คิดนวัตกรรมการปลูกปลูกแบบหลังเต่าแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นสาเหตุยังไงอะครับพี่ไหม
แบบ น่าจะเกี่ยวกับพวกเชื้อโรคเนาะพี่เนาะ
อืม อืมนัก
ใช่ฮะ
ป้องกันอืม
วิชาการมาส่งเสริมไหมฮะหรือว่าเราคิดกันเองหรือยังไง
ก็ทั้งนักวิชาการส่งเสริมทั้งเกิดการเรียนรู้โดยโดย
ครับ โดยเกษตรกรเอง
ศาสตร์ศาสตร์ชาวบ้านอ่า
อ๋อครับ
ครับ คือคือบางพื้นที่
อืม
คืออ่าพื้นที่สวนนะบางบางที่มันไม่ได้เรียบอย่างนี้นะบางที่เป็นเนินเป็นอะไร
อ่าครับเป็นเนินเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
เขาก็จะสังเกตของเขาว่าเอ๊ะเป็นเนินทำไมโตดีหรืออะไรอย่างนี้ไงอ่ามันก็มีที่มาที่ไป
ไอ อ่า ที่เป็นที่ลาดชันอะไรเงี้ยไม่ได้กระน้ำขังเนี่ยจะดูดีกว่า
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่าน่ะน่ะใช่ใช่คือ
ต้นจะแข็งแรงกว่า
ดีกว่า
มีการเกิดการสังเกตเกิดครับ
อืม ครับ อืมพักหลังๆนี่เองนะประมาณสิบปีได้ไหม
ครับ ใช่ครับ
ประมาณ
เพราะว่าคือช่วงหลังเนี่ยคือโรคมันรุนแรงก็ต้องยอมรับ
ครับ อืม อืม
คือเรื่องโรคนะ
ครับ
คืออันนี้คือเอ่อคือเอ่อเอ่อคุยกันเรื่องโรค
ครับ
ของทุเรียนนิดนึง
อ่า
คือโรคไฟทอปธอรานี่รุนแรง
รุนแรงอ่าครับ
ใช่คือการป้องกันดูแลรักษาเนี่ยต้อง
ค่อนข้างยาก
ต้องต้องใช้ทั้ง
ยาดีนะ
ยาดีแล้วก็คือการเขตกรรมก็คือหมายความว่าเนี่ยต้องปรับพื้นที่ช่วยด้วย
อ่า อ๋
อืม
อ่า
อครับ
แล้วพันธุ์ก็ต้องแข็งแรงก็ต้องเลือกพันธุ์ที่มี
อือฮึ
อืม
พัน
มีภูมิต้านทาน
ใช่ต้นพันธุ์ต้นพันธุ์
ต้นพ้นพื้นเมืองจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
อ่าใช่เม็ดนะ
ว่าพัน
ใช่
ครับเม็ด
เป็น
อ่าใช่
เม็ดที่เขาปลูกทำพันธุ์อ่ะ
เม็ด อ๋อ
คือคือไอ้ทุเรียนที่เราจะปลูกเนี่ยนะคือเขาต้องเพาะเม็ดก่อนนะ
อืม
แล้วก็
เอาไปเสียบ
เอ่อ ยอด
ไม่เสีย
ยอด
พันธุ์ดีไปเสียบ
อ่าพันพันนี้ไปเสียบ
ไอ้ไอ้เม็ดนี่แหละสำคัญคือมันจะต่อต้านโรคได้
อืม หลักๆก็คือเขาจะใช้กระดงไหมฮะในการเสียบหรือว่าทั่วๆไปครับ
ก็มีทั้งกระโดงมีทั้งกิ่งข้างเนาะพี่เนาะ
มีครับ
มีทั้งกิ่งข้าง
มีค่ะ
อ่
ที่ที่พี่ป
สองอย่าง
า
ได้นะ
ลูกนี่กิ่งข้างกระโดงเนี่ย
กิ่งกิ่งข้างใช่ไหมฮะ
เอ่อทั้งข้างทั้งกระโดงสองอย่าง
ทั้งกระดงด้วย
<laughs> สองอย่าง
นะฮะ
มีอะไรปลูกไว้นั่น
<laughs> ปลูกปลูกมามีก็มาปลูก
อ่าฮะอ่าฮะครับผมอืมก็แสดงว่าในการปลูกทุเรียนอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือหมายความว่าคือเอ่อต้นรากเขาเนี่ยที่แท้จริงคือต้องเป็นเม็ด
เป็นเม็ด
ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่เป็นเม็ดเป็น
อ่า
เรียกว่าต้นธรรมชาติ
ใช่
ใช่
อื
เป็นเม็ดทุเรียนที่แบบพื้นเออเขาเรียกพันธุ์โบราณนะ
ม ครับ พันธุ์โบราณเลย
ใช่
อ่า
อ่ะ
ใช่ใช่
เขาจะแข็งแกร่ง
อืม
ใช่ใช่
อืมอืมทานทอนทันต่อโลก
ครับแข็งแกร่งหาหาอาหารเก่ง
อ่า
ต้านทานโรค
อ่า
ครับ
เจริญเติบโต
อืมอืม
คือเหมาะกับสภาวะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคือสภาวะปัจจุบันคือสภาวะที่มันรุนแรงอะนะ
ครับ อืมอืม ครับอืม
ฝนเยอะหนาวร้อนอย่างเงี้ย
อืมอืม ถ้าพันธุ์พื้นเมืองจริงๆเนี่ยก็พูดถึงพันธุ์อะไรฮะชะนีไหมที่มันแข็งแรงจริงๆ
ก็ มีอะไรนะพี่
หรือ
ก็ก็ก็ชะนีเออ
อืม
ก็กบทั้งหลายก็พื้นเมืองเออ
อ่าใช่พันกบ
อ๋อ
กบ
ก็มี
พันธุ์พันธุ์อะไรนะพันธุ์กบ
กบกบ
กบ
กบเหรอโอ้ไม่เคยได้ยินนะครับพันธุ์กบ
กบอืม ไม่ไม่
มันเป็นพันธุ์โบราณนะ
โบราณ
เหรอไม่
เพราะว่ามันมัน
พื้น
นิยมแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยมีใครได้ยินอ่าใช่ครับ
ไม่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 นิยมไม่ไม่นิยมปลูกแล้วเดี๋ยวครับมัน
เพราะว่ามันเป็นอะไรมันไม่มีเม็ดมันไม่ อ๋อเหรอครับ แต่ว่าต้นมันจะแข็งแรง
ใช่
ใช่ครับ
อืมแล้วก็มาทาบกิ่งเอานะครับ
เอามาทาบหมอนทองอืม
แล้วเออพูดถึงในเรื่องของโรคนะครับท่านผู้ชมครับก็ก็จะมีในเรื่องของเอ่ออีกอย่างหนึ่งคืออยากจะแนะแนวพี่น้องเกษตรกรที่ดูอยู่
ครับ
อาจจะเป็นเชิงการท่องเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสเดินทางมาจันทบุรีมั่งระยองมั่งหรือ
ครับ
พื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยการเลือกพันธุ์ที่ดีที่เขาอยากจะปลูกกันนะครับพี่ใหม่เท่าแก่ครับเราควรจะเลือกยังไงดี
ก็
หรือว่าเลือกไม่ได้เลย
ของ
ตามท้องถนนข้างถนนทั่วไปเราจะดูได้ยังไงว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับที่เขาอยากจะปลูกกันบ้างต้น
คือไอ้ต้นต้นต้นสต็อกนะ
ใช่ครับ
คือก็ต้องเลือกซื้อจากคือ แปลงที่เขาทำคุณภาพอะคือเราเราเราก็ต้องคือเข้าไปดู
อืม เข้าไปดู
อ่าเข้าไปดูคือ
อืม
คืออันนี้พูดถึงปลูก เยอะๆนะ
อ๋อครับเยอะๆ
เยอะๆนะเป็นร้อยร้อยพันพันต้นนะ
เป็นร้อยๆพันๆต้นเนี่ยเราต้องไปดูแปลงเขา
อ่า เอาไปดูแปลงเออว่าเขาทำมาตรฐานไหมอ่า
คือ อ๋อการที่จะเลือกพันธุ์ไปปลูกอย่างเป็นอาชีพท่านผู้ชมฮะเราไม่จำเป็นจริงๆถ้าเลือกได้คืออย่าไปเลือกเฉพาะแค่ข้างทางอย่างเดียว
อืม ครับ ใช่ อ่า
หมายความว่าคือเราไปลงแปลงเจ้าของ
ใช่ไปดูว่า
ที่ว่าพันธุ์นั้นเลย
แหล่งผลิตเขา
ครับ
แหล่งเขาเขาเอามาจากไหนเขาเรียก
คือตรงนั้นตรงนั้นอ่ะอ่ามาจากไหน
อ่า
ว่าเขาเรียกว่าต้นน้ำมาจากไหนเออจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นจะดีที่สุดกว่า
อืม ใช่ครับ ครับ ใช่
ครับครับ
นะฮะว่าเขาเลือกกระดงเลือกกิ่งเลือกอะไรหรือบางทีเนี่ยอาจจะเพาะพันธุ์มาบอกว่าเสียบแล้วเรียบร้อยก็มีนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าการค้าการขาย
ใช่ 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 ใช่
อืมเราควรจะไปเลือกตรงนั้นท่านผู้ชมครับก็เรียกว่านี่คือกระบวนการเลือกพันธุ์นะฮะแล้วก็ปุ๋ยของเรากระบวนการใช้ก็อย่างที่บอกว่าสูตรสิบห้าเสมอก็สามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ ใช่
ใช่ครับ
อืมก็จะเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจของรายการกันสักครู่ก่อนนะเดี๋ยวช่วงท้ายๆมาดูกันว่าปุ๋ยของเราใช้กับทั้งแปลงเก่าๆแบบนี้และแปลงใหม่ๆเกิดอะไรขึ้นบ้างพักชมสิ่งที่น่าสนใจของรายการกันสักครู่ก่อนครับ สภาวะปัจจุบันการเกษตรเชิงพาณิชย์มีการแข่งขันด้านผลผลิตสูงขึ้นเกษตรกรจึงหันมาพึ่งพานวัตกรรมการใช้สารเคมีเพื่อเร่งรัดให้พืชออกดอกออกผลทั้งในฤดูและนอกฤดูมากยิ่งขึ้นส่งผลให้รากพืชอ่อนแอชะงักการกินอาหารโดยไม่เป็นไปตามธรรมชาติต้นพืชจึงโทรมเร็วฟื้นตัวยากมินเดย์ช่วยให้พืชแข็งแรง มินเดย์ใช้เพื่อต้องการฟื้นฟูรากให้กลับมาแข็งแรงและการหาอาหารได้สมบูรณ์ตามปกติใช้มินเดย์ทุกครั้งก่อนหว่านปุ๋ยหรือใช้ได้กับพืชระยะ ยี่สิบ วันผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก พี ดี Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย
กับผมทวีเดชมันนี่อดีตนายกอบตตาเคย อำเภอเอ่อตำบลตาเคยอำเภอตาจ้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปุ๋ยนี้คือได้พ้นมาครับทำไม้นาย่างกรีดนวลนิ่ม แล้วก็นาย่างหลัดไว้นะครับ ขึ้น เร็วนะครับเพราะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคนถ้าต้องการที่ใช้ ปุ๋ยสารนี้นะครับยี่ห้อนี้ก็เชิญได้เลยครับครับผมก็ขอกล่าวแค่นี้ครับและพืชเรื่องก็เมื่อละถ้าพี่น้องพร้อมชายนะครับก็ว่องประชายหลายๆเรื่องเช่นทุเรียนนะครับปาล์ม กระชายสารนี้แหละครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ชายมาตลอดครับสองปีแล้วขอบคุณมากครับ
กลับเข้าสู่รายการในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรดูรายการนะโดยเฉพาะทุเรียนนะท่านผู้ชมครับก็คือในเรื่องของการเลือกสรรพันธุ์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราควรจะเลือกแบบไหนแต่หลายคนที่อยากจะปลูกทุเรียนไว้กินแค่เรียกว่าเอาไว้แค่ไม่กี่ต้นเองครับพี่ใหม่ครับก็ก็เลือกเลือกไปกันแล้วกันลองลองเสี่ยงต้องอย่างนั้นต้องเสี่ยงเอา
อ่าครับ ถ้า คือถ้าถ้าปลูกไม่คือจริงๆแล้วมัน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 ได้หมดเนี่ย
อืม อืม
แต่ถ้าคือ
ครับ
ถ้าปลูกเป็นแปลงใหญ่เนี่ยคือถ้า
อือฮึ
ถ้าเราไม่เลือกเนี่ย
มันมีโอกาส
ปัญหามันโตไม่เสมอ
เออฮะครับ
คือคุณขอปลูกของหลายร้อยต้นพันต้นนะถ้าโตไม่เสมอแล้วจะทำไงจะย้อนขุดทิ้งหรือกลับมา
อ๋อ
กลับมาปลูกใหม่มันก็จะไม่มันก็จะงงไปหมดแล้วนะมันไม่เสมอแล้วนะทั้งแปลงอ่ะ
กลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยมัน งงกันไปหมดเลย อ๋อครับ
ใช่ใช่
คือเขาก็ต้องเลือกคือพยายามเลือกคือ
เลือก ให้มันระดับเดียวกัน
รากต้องเป๊ะไหมรากเออรากรากนะมันอยู่ในถุงอะเราไม่รู้ไง
อืมอืม เราไม่รู้อะใช่ครับ
อ่าไม่รู้อะแต่แต่ถ้าเราไปไปไปดูไปอะไรเออเขาก็จะ
เราไม่รู้ อืม ครับเขาก็จะมองออกอืมนะครับเอาละมาดูแปลงต่อไปนี่คือเริ่มเป็นแปลงใหม่แล้วครับเถ้าแก่ครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะฮะนี่คือต้นนี้ก็ปลูกใหม่
มองออกมันก็จะมองกันออกอ่าครับ
แต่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 จะจะ
แม่
เนี่ย
ล็อกนี้
ไปอย่างเงี้ยสวย
เออถ้าผมปลูกทุเรียนนะท่านผู้ชมครับก็จริงๆถ้าได้ขนาดนี้สักอยู่ที่บ้านสักสี่ห้าต้นนะโอ้ไม่ต้องทำอะไรครับท่านผู้ชมครับ กินอย่างเดียวนะฮะกินอย่างเดียวเนี่ยครับมาดูกันเลยนี่นี่คือเริ่มเริ่มเริ่ม
แปลงใหม่
เริ่มใหม่ละอันนี้เขาเรียกว่าลงใหม่ละเป็นพื้นที่ที่โอ้
ตรงใหม่ กี่กี่ปีแล้วพี่
นี่กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
อันนี้ก็เรา ย่างสามปีแล้ว
ย่างสามปีแล้วนะโอ้สามปีโตได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมครับโตได้ขนาดนี้เลยนะนี่สามปี
อ่า ครับ ย่างสามปี
แต่บางบางพื้นที่ดินเนี่ยเขาเขาไม่ได้โตไวขนาดนี้นะครับพี่ใหม่
ใกล้ใกล้แล้ว
ใช่
ทีนี้ค่อนข้างจะเร็ว
อืม ค่อนข้างที่จะโตดีมากเลยเนี่ยเป็นที่ดินได้ไหมจันทบุรีเดี๋ยวเราเข้ามาร่วมๆกันนิดนึงครับพี่ใหม่ครับ
เป็นเป็น
อ่าเท่าแก่ครับมันเป็นที่ดินที่
สำคัญ
ดินดิน
สำคัญเนาะ
ในดินนี่สำคัญ
อืมดินที่เมืองจันทร์นี่เป็นดินเท่าแก่ฮะเดี๋ยวถอยหลังมานิดนึงครับเท่าแก่คือดินที่เมืองจันทร์ส่วนมากเป็นเป็นดินที่เขาวิเคราะห์ออกมาเป็นดินยังไงครับพี่ใหม่
ก็ดินดินร่วนปนทรายนี่แหละ
อ๋อ
ครับ ดินร่วนปนทรายแต่ว่าคือ
อืม
ดินดินที่เมืองจันทร์เนี่ยคือการระบายน้ำ
ครับ อืม
คือการระบายน้ำจะดี
อืม
คือ
ไม่อุ้มน้ำ
เมืองเมืองจันทร์เนี่ยฝนเยอะนะ
ไม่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 
ครับ
แต่พื้นที่ที่แบบ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน้ำไม่ขังนะ
อืม อื
น้ำไม่ขังนะเขาเขาจะระบายน้ำดี
ม เหมือนกับว่าเขาซึมไปได้ดีมากเลย
อ่าเขาก็จะซึมไปครับใช่ครับ
ก็จะซึมไปอ่าก็โอ้โหเนี่ยคืออย่างที่บอกครับว่าแค่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะถ้ายังไม่มีสวนทุเรียนนะฮะอ่าผมมามาพามาเนี่ยเพราะว่าบางคนอาจจะเรียกว่า
เนี่ย
ทุเรียนก็ถือเป็น
ดูเห็นนะ
ผลไม้ราชา
มองไปนี่สวยปิ้งเลยนะเป็น่แถว
อาใช่มองไปนี่เป็นแถวเลยนะฮะปลูกได้เป็นแบบลักษณะเหมือนกับนะ
อืมใช่ครับ
ครับ
นะไขว้กันแบบลักษณะสวยเป็นระเบียบเลยนะฮะระยะห่างนี่ก็ประมาณสัก
เป็นระเบียบเลยครับ
สี่วาได้ไหม
กี่วาพี่
เอ่อ
ถึงอ่ะ
ถึงไหมสามวา
ป่าป่า
กว่าเนาะสามวากว่าเนี่ยโดยประมาณก็ประมาณสัก
ป่าป่าป่า สามสอง
หกเจ็ดเมตรอ่าโดยประมาณนี่ก็ถือว่าสามปีแล้วก็ได้ขนาดนี้ก็โอ้โหนี่เรียกว่ารอดแล้วนะอย่างเงี้ยนะเท่าแก่ครับ
ครับรอดครับ
การใส่ปุ๋ยก็คือถ้าเราปลูกแบบนี้ครับสิบห้าเราใส่ครั้งแรกแล้วครับพี่ใหม่ครับนะเท่าแก่ครับ
ชุดชุดนี้ก็
ครับ
ชุดนี้
ยังใส่สูตรเสมอตลอด
เส เสมอเสมอตลอดเลย
ครับ
ตอนนี้ควรจะเลี้ยงสูตรเสมอไว้อยู่ตลอด
ใช่เพราะว่ายังยัง
ตลอด
อืม
ไม่มีผลอันนี้แปลงนี้ยังไม่มีผล
อันนี้ถือว่ายังดอกไม่ออกอะไรยัง
ไม่
ครับ
ไม่มี
ครับ
ใช่
นะฮะก็เรียกว่าเลี้ยงโดยการให้เสมออย่างเดียวก่อน
ครับ
ครับ
เนี่ยเริ่มเริ่มสอนดอกแล้วมั้งพี่เนี่ย
ฮะ
สอนละสอนละแบบปี
เห็นแล้วนะ
อ๋อ
แรก
อ่า
สอนดอก
ใช่
เริ่มมี
อ๋อ
มันเริ่มมีให้เห็นไงอ่า
เห็นแล้ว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 นะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะตรงตรงตรงด้านในนี้นะฮะ
เริ่มเริ่มมี เริ่มเริ่ม
เริ่มมีให้เห็นไง
เนี่ยครับ
เนี่ย
ก็เริ่มมีให้เห็นอย่างนี้เราควรจะเก็บไว้หรือเอาออกครับ
ก็
ในปีนี้ปีที่สาม
คิดว่ายังไม่ยังไม่ไหว
ยังไม่ไว้ดีกว่าเนาะเออเพราะว่าต้นมันยังอายุยังเล็กเกินไป
ยัง ยังยังน้อยยังน้อย
ใช่
ยังน้อยเกินไปผลออกมาอาจจะไม่ได้ตามตามที่
ใช่
อ่า
นั่นเดี๋ยวต้นมันจะโทรมเร็ว
ใช่
ใช่
อ๋อ นะครับสูตรนี้เราก็เลี้ยงด้วยสิบห้าโดยใส่ก็คือเราใส่รอบนี้ไหมฮะอย่างนี้
ครับก็ก็หว่านรอบๆไป
โอเคครับ แล้วก็หว่านรอบๆไปนะครับใบไม่สมควรจะเผา
อ่า ครับเนี่ยก็วาง
ไม่สมควรจะทำอะไรเลย
ครับก็อยู่อย่างเงี้ย
ย่อยสลายง่าย
ย่อยสลายง่ายในใบทุเรียน
ให้อยู่อย่างนี้ตลอดเลย
นะครับ อืมให้อยู่แบบนี้ตลอดเลยนะครับกิ่งก้านสาขาอะไรเราลิเรามาเราก็คือเอาไว้ในนี้
อ่า อ่า
นะครับ ทีนี้สูตรต่อไปที่เราจะใส่ก็คืออย่างที่พี่ใหม่บอก
ครับ
แปดยี่สี่ยี่สี่
แต่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ก็เป็นพวกเนี่ยทุเรียน
ก็จะเป็น
ต้นต้นใหญ่
ข้างหลังเนี่ยด้านหลัง
ไปข้างหลังเมื่อกี้นี่เลย
ครับ
ครับ
นะฮะ
ใช่
นั่นแหละ
แปลงนั้นเลยคือเริ่มเริ่มในเรื่องของการที่จะออกดอกละ
ใช่
อืมนะครับ
เนี่ยเตรียมพร้อมออกดอก
นี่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 ออกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ควรเก็บเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ยังฮะยัง
อืมออกมาแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับถ้าเป็นบ้านเราดิถ้าเป็นเราเราคนอย่างเราเราดิท่านผู้ชมฮะออกแบบนี้ดีใจเลย
เอาไว้เนาะ
<laughs> จะเก็บไว้อย่างเดียวนะฮะจริงๆศาสตร์ของมันคือถ้าออกมาแบบนี้ ไม่สมควรเพราะว่าเขายังเด็กอยู่เด็กเกินไปที่จะมีลูกเอาง่ายๆเลยแล้วกัน
ครับ
ใช่อายุยังคือ
เอออายุยังยัง
ความแข็งแกร่งของกิ่งมันยังน้อยด้วยอืม
อ่าเขาเรียกว่าก้านในมันยังไม่ได้แข็งแรงมากมันยังรับน้ำหนักไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวกิ่งเขาจะถ้ามีลูกนะเนี่ยปลายกิ่งนี้จะแห้ง
อืม อืม ครับ
อืมใช่
จะกลายเป็นเสียกิ่งไปเลย
อ๋อเหรอ เสียกิ่งนี้ไปเลย
ใช่ครับ
อืมแทนที่อนาคตอันนี้อาจจะได้สองลูก
ใช่ อันเนี้ยกิ่งเนี้ย ถ้าทิ้งไว้นะอีกสองปีสามปีเนี่ย
ครับ
แห้ง
มูลค่าหนึ่งกิ่งหนึ่งหลายร้อยบาทต่อปีเลย
ก็หลายร้อยบาทนะ
ใช่ใช่
อ่า
ถ้ากิโลละร้อยละบาทนี่ก็
ใช่
ใช่
สัก
แล้ว
ครับผม
ลูกหนึ่งสักห้าโลเงี้ยโอ้โห
ลูก
อ่าใช่ใช่
คูณเข้าไป นะสองลูก
ใช่สองลูกก็
<chuckles>
เออ
เท่าไหร่ละ
เนี่ยฮะมูลค่าของมันจะออก
นะ
ฮะ
มหาศาล
ใช่
เป็นผลไม้ระดับ King Power เลยทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะผลไม้ทุเรียนเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่นิยมมากนะครับหลายท่านบอกกลิ่นไม่ค่อยชอบ
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> แต่ว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยนะ
ใช่
อืมนะครับ
คือ คือเรื่องรสชาติเนี่ยก็ต้องต้องยอมรับแหละทุเรียนนะถ้าถ้าทุเรียนแก่นี้นะรสชาตินี่คือผมว่าหาอะไรเทียบยาก
ครับ อืม อ่า อืมอืม
กินแล้วต้องติดใจอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ส่วนมากที่เราเจอเจอกันริมถนนนะเท่าแก ทุเรียนอ่อนเยอะเลยอะ
ใช่ใช่ปัญหาปัญหาแหละปัญหาใหญ่ครั
ปัญหาใช่ไหม
<laughs> ต้อง
บ
อ๋อ
คือต้องคือเรื่องเรื่องทุเรียนเรื่องทุเรียนอ่อนนะมันมันต้องแก้ไขระดับมหภาค
มหาภาคเลยใช่ไหมพี่ใหม่
ใช่ครับครับ
อืม
ต้องจิตสำนึกปลูกจิตปลูก
น่าสงสารน่ะผมว่า
อืมอืม
จิตสำนึกกัน
ใช่ไหมครับแต่มัวแต่จะเอาเงินกันอย่างเดียวเลยอะแล้วคนไทยมาหลอกคนไทยด้วยกัน
ใช่ครับ ครับ ใช่แต่
ไม่ดี
ปัญหาคือก็มันคงไม่ได้เกิดจากชาวสวนนะคือคือ
เหรอ
พ่อค้า
เออ
พ่อค้าใช่ไหม
พ่อค้ามาตัดมารับซื้อ
มัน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 คือลึกมันต้องดูให้ให้ให้ลึกซึ้งเวลามันเกิดปัญหา
อ๋อ ที่เขา
อืม
มันมันคือปัญหาที่ที่ใหญ่ๆนะทุเรียนอ่อนที่ใหญ่ๆนะ
อืมอืมอืม ครับจริงๆไม่ได้
ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนที่เล็กๆไม่ใช่ว่าร้อยลูกอ่อนลูกสองลูกอย่างนี้นะคือ
เออ อ่า
อ่อนกันเป็นเยอะๆนะเออนั่นนะอ่านั่นแหละนะ
อ๋ออ่อนกันเป็นล็อตๆเลยอ่ะเออกระจายกันไปอะไรเงี้ย
อ่านั่นแหละนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นคนที่เขาซื้อมาจาก
ครับ
คืออันนั้นก็
เออรับ
ก็ก็ต้อง
ทั่วๆไป
ซื้อมาจากชาวสวน
ก็ต้องไปดูที่มาที่ไปของเขา
ที่มาที่ไป
<chuckles>
ใช่ครับ
มันดูยากอะผมว่านะ
แต่ชาวสวน
ยาก
มันไม่ได้
นะคือณปัจจุบันเนี้ยนะชาวสวนเนี่ยคือไม่อยากให้เกิดปัญหานี้อยู่แล้ว
อืม อืมเพราะมันเป็นอาชีพ
เพราะเขาจะเพราะว่า
ใช่ ครับใช่ใช่
มันเสียหาย
เขาคือเขาคือคือคนที่
ใช่
คนที่
จำเลยไงของสังคมไง
เออเป็นจำเลยของสังคมอ่ะ
อ่าครับ
สุดท้ายนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับคือเราไม่อย่าอย่านะฮะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไปโทษว่าทุเรียนจังหวัดนั้นเป็นอย่างนี้มันเกิดการเสียหายแต่ว่าวันนี้เราได้รับคำตอบแล้วว่าผมก็คิดอยู่อย่างนึงเหมือนกันว่า
ใช่ อืม อืม ใช่
เราทำอาชีพอะไรเนี่ยเราคงไม่ทำให้ผลผลิตเราเสียหายอย่างแน่นอน
ใช่
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
ครับ
มันเสียชื่อเสียง
เสียชื่อ
นะฮะแต่ว่าคนที่กอบโกยหวังกอบโกยชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยคนแบบนี้ผมก็บอกตรงเลยนะในในในผมอาจจะเป็นเม็ดมดอะไรก็มดตัวเล็กๆตัวนึงในสังคมผมบอกไม่น่าจะมีที่อยู่ในสังคมอ่ะคนแบบเนี้ยมันทำให้เสียหายระดับมหาภาคเลยมหาประเทศเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ต้องคือมันคือ
เจอกันเยอะ
มันเป็นมันเป็นภาพของของของการส่งออกไปแล้วคือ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 ที่เราพูดวันนี้คือ
อ๋อ โอ้ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่ว่าคุณตัดของร้อยลูกนะคือ
โอ้ ใช่ไหมครับ
นี่ว่าคุยกันระดับปีหนึ่งเป็นมูลค่าแสนแสนล้านนะเออ
อ่าอ่า ถูก เป็นแสนแสนล้านอ่ะ
ใช่
อันนี้
อืม
เยอะ
เออ
เนี่ยครับเพราะนั้นเองก็เนี่ยครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่เรียกว่าดูจากรายการเราแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะ น้อยคนหรือมากคนที่จะดูรายการเราแต่ว่าดูแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้มารู้จักเจ้าของร้านอย่างพี่ใหม่
ครับ
ซึ่งพี่ใหม่เองก็มีเจ้าของเป็นเจ้าของสวนเหมือนกัน
ครับ
นะฮะอย่างเท่าแก่ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้มารู้จักแล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักก็มีโอกาสเดินทางเข้ามาที่นี่โดยเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
แล้วมาก็หาซื้อผลทุเรียนไปกินแบบคุณภาพเรียกว่าคับแก้วก็แล้วกัน นะครับวันนี้มีโอกาสเดินทางมาจันทบุรีหรือจังหวัดอื่นๆไหนก็แล้วแต่ที่รายการเราไปอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับรายการของเราอย่างที่บอกไว้ว่ามีทั้งเนื้อหาสาระแล้วก็มีทั้งสาระดีๆสุขภาพดีๆให้กับคุณผู้ชมได้กลับไปพิจารณากันวันนี้เรียกว่าเวลาจะหมดแล้วครับท่านเฒ่าแก่ครับสุดท้ายเลยปุ๋ยพีดีของเราอยู่ในใจของท่านเฒ่าแก่เห็นบอกว่าเอาโบชัวมาด้วยนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวโอ โอกาสหน้าเดี๋ยวแวะไปเยี่ยมสวนมังคุดของพี่เขา
อ่ามีมีมังคุดด้วยนะครับเนี่ยฮะปุ๋ยพีดีของเรานี่โบชัวของเราอาจจะดูเล็กๆนิดนึงนะท่านผู้ชมให้ดูนะฮะเนี่ยครับปุ๋ยสูตรแน่ๆเนาะอย่างนี้เลยเนาะ
มีสวนมังคุดอืม ครับ
นะครับเนี่ยฮะเรามีทั้งยูเรียสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ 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 หกสิบ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์เนี่ยฮะเยอะเลยเนี่ยแบรนด์นี้คือแบรนด์ พี ดี ปุ๋ยตรา พี ดี ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับอยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเกษตรกรเลยนะวิธีการใช้ต่างๆให้ไปที่ร้านค้านะท่านผู้ชมครับไปขอโบชัวใบนี้ก็ได้ เราดูว่าปุ๋ยนาข้าวปุ๋ยมันสำปะหลังปุ๋ยอ้อยปุ๋ยผลไม้ต่างๆมีหมดครับสูตรแต่ละสูตรให้ไปถามที่ร้านกันเอานะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะโบชัวของเรานะไปถามเอาดูนะครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วฮะท่านผู้ชมครับคงจะต้องขอบคุณท่านเฒ่าแก่ก่อนที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเรียกว่ารายการของเราก็ครบถ้วนนะฮะเบอร์โทรขึ้นด้านหน้าจอนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวช่วงท้ายมาเจอกันอีกสักหน่อยนึงก็แล้วกันช่วงนี้เบรกก่อนครับ
ครับผมครับครับ
ใส่ปุ๋ยพีดีกับแตงงามอีหลีค่ะ
ครับปุ๋ยพีดีดีสมชื่ออีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใส่ข้าวโพดหลวงใหญ่ฝักยาว
ปุ๋ยพีดีใส่ข้าวงามดีจ้า แตกกอดีสวยดีจ้า
ปุ๋ยพีดีใส่ที่ไหนใหญ่ที่นั่น
ปุ๋ยพีดีครับใช้เลยครับไม่ต้องลองผมลองมาแล้วครับ
ปุ๋ยพีดีดีที่หนึ่ง ปุ๋ยพีดียอดเยี่ยมอีหลีเลย
ครับท่านผู้ชมครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับในเทปเทปนี้ก็เห็นภาพอย่างชัดเจนในเรื่องของตั้งแต่เริ่มต้นเห็นไหมครับผมพยายามสอบถามถึงในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ๆที่อยากจะปลูกทุเรียนกันนะครับแต่ว่าก็ผมว่าในสภาพปัจจุบันนี้นะฮะการปลูกทุเรียนก็สิ่งสำคัญที่สุดคือดินฟ้าอากาศด้วยแหละฮะท่านผู้ชมครับแต่ก็เหนือสิ่งอื่นใดลองเสี่ยงกันดูนะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็มี บ้านนะฮะซึ่งอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกสวนสวนหนึ่งที่ผมลองปลูกดูก็มีขึ้นแล้วก็มีตายบ้างแต่เราก็ต้องสู้กับมันนะครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของการปลูกพืชหรือผลไม้ที่เอาไว้ทานกันนะครับในช่วงของการผลิตลูกหรือว่าลูกให้โตทรงให้สวยเนี่ยนะฮะเราจะมีอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวติดตามรับชมรายการของเราอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันวันนี้ผมแนะนำในเรื่องของการใช้กับทุเรียนก็มีเสมอสิบห้าแล้วก็แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะสินค้าอีกตัวหนึ่งของเรานั่นก็คือสารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นมินเดย์นั่นเองท่านผู้ชมครับสอบถามกันมาเยอะแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะแล้วตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรแถวแถวอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็โทรกันมาเยอะนะฮะสอบถามว่ามินเดย์เนี่ยสามารถใช้กับผักได้ไหมนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะยิ่งเป็นผักชีนะฮะหรือจะเป็นคะน้าหรือจะเป็นผักกะหล่ำนะฮะอย่างนี้สามารถใช้ได้ครับอัตราส่วนในการใช้ก็ไม่ได้เยอะครับเพียงแค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแค่นั้นเองอัตราใช้น้อยมากครับท่านผู้ชมครับตัวนี้วางขายแล้วตามร้านค้าเคมีเกษตรที่จัดจำหน่ายปุ๋ย พี ดี นั่นเองครับท่านผู้ชมครับเบอร์โทรขึ้นหน้าหน้าจอตลอดเวลาของรายการของเรานะฮะพรุ่งนี้เราก็มาจดกันใหม่ได้หรือว่าช่วงนี้ถ้าหากว่าออกอากาศอยู่ช่วงทุ่มครึ่งอย่าลืมนะครับหมุนไปอีกช่องหนึ่งช่องหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มเราดูกันอีกช่องหนึ่งกันแล้วกันสำหรับเทปของเรานะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมภาสกรเสียงล้ำลาไปก่อนแล้วเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กันแล้วกันสวัสดีครับ